ดีไซน์ของคุณกำลังสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าถูกกลุ่มอยู่หรือเปล่า เรื่องนี้นะครับเป็น pain point ที่เจ้าของธุรกิจนะครับส่วนใหญ่พบเจอ ลงทุนเยอะสร้างร้านสวย แต่ไม่สร้างความดึงดูด เพราะมันไม่ได้พูดภาษาเดียวกับลูกค้านะครับผมดีไซน์ที่ไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย อาจทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้าน เพราะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายแต่ละกลุ่มนะครับผมมองหาประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน แต่นะครับผมแค่เปลี่ยนดีไซน์ให้ตรงใจ ก็อาจจะเปลี่ยนยอดขายให้เติบโตขึ้นได้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากชวนทุกคนมาลองถามตัวเองก่อนว่า ก่อนที่เราจะเปิดร้านหรือต่อยอดธุรกิจอะไรเนี่ย เราอยากให้บริการใคร ใครกันแน่คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ แล้วค่อยคิดเรื่องดีไซน์การออกแบบทีหลังครับผม เพื่อให้ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายของเราจริง ๆ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับเห็นภาพได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันครับ ยกตัวอย่างนะครับธุรกิจร้านอาหารก่อนเลยครับผม สมมุติว่าคุณอยากจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นนะครับ แต่ดันออกแบบร้านให้สวยหรูหราแบบพระราชวังเลย Fine Dining นะครับผมสุดท้ายแล้วครับน้องๆเขาก็จะแบบไม่กล้าเข้ามาจะมาใช้บริการครับลองโฟกัสไปที่พฤติกรรมของน้องๆเขาก่อนครับผมเด็กวัยรุ่นหรือกลุ่ม Gen Z นะครับชอบความสนุกสนาน สีสัน แสดงออกถึงตัวตนคือเวลาเขามาที่ร้านนะครับเขาก็จะมองหาที่ถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆเท่ๆไว้ก่อนเลยครับผมหรือกราฟิกจึ้งๆนะครับการออกแบบร้านในสไตล์ที่มีกิมมิคจะช่วยดึงดูดกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ได้มากขึ้นครับในขณะที่ถ้าเพื่อนๆนะครับเจาะกลุ่มลูกค้าวัยทำงานอายุ 30-45 ปีเนี่ยสิ่งที่พวกเขาจะมองหานะครับไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่คือการออกแบบในบรรยากาศที่มีความน่าเชื่อถือครับผมดีไซน์นะครับต้องสะอาดโล่งสบายตาครับดูมีคลาสไม่เวอร์วังจนเกินไปครับผมและใกล้เคียงกันครับผมก็คือกลุ่มเป้าหมายครอบครัวยุคใหม่ครับผมที่พวกเขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยความสะอาด และความอ่อนโยน ถ้าคุณออกแบบร้านให้ดูอบอุ่น ใช้โทนสีพาสเทลที่มีความนุ่มนวล มีพื้นที่แยกสำหรับเด็กเล็กนะครับผม แค่นี้คุณก็ชนะใจกลุ่มเป้าหมายนี้ไปแล้วนะครึ่งหนึ่งเลย จะเห็นได้เลยว่ากลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนเมื่อไหร่ ดีไซน์ก็ต้องเปลี่ยนตามนั้นครับผม ไม่ใช่แค่เพื่อความสวย แต่เพื่อสื่อสารสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้สึกได้มากที่สุดครับ สุดท้ายนี้นะครับการออกแบบร้านในแต่ละสไตล์ ใช้แค่รสนิยมเจ้าของร้านเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับผม แต่เราต้องพูดให้เข้าหูกลุ่มเป้าหมายด้วย เอาง่ายๆคือพูดภาษาที่ลูกค้าเข้าใจนั่นเองครับ เมื่อพวกเขารู้สึกว่าที่นี่คือที่ของเขานะครับทุกคนโอกาสที่จะมีลูกค้าและยอดขายเพิ่มขึ้น ก็จะตามมาเองครับ และเพื่อนๆที่กำลังจะทำธุรกิจนะครับกำลังมองหากลุ่มลูกค้าแบบไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับผม กดไลค์กด sub Decco Go Spark เอาไว้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใคร กดเลย
ต้องการปรึกษาเรื่องงานออกแบบตกแต่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.deccodesign.com Decco Design พร้อมให้คำแนะนำ เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์พื้นที่ให้เกิดประโยชน์และมูลค่าสูงสุด